ครับ ผมอีกแล้วมาคนบนฟ้าลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะครับ แต่ดูสภาพครับนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตครับ มันไหม้ โอ้โหน้ำมันเครื่อง หนึ่งก็เกิดจากน้ำมันเครื่องที่ไม่ดีครับสองก็พวกหัวเชื้อที่ว่าเติมหัวเชื้อเติมเข้าไปไม่เคยเปิดดู นี่ครับเป็นผนึกเลยนะครับเนี่ย เราเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตเลยเนี่ยนี่แหละครับเนี่ยเป็นผนึก เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องลงไปมันก็ลงไปเหมือนใสๆแต่มันทิ้งผนึกไว้ข้างบนนะครับหนึ่งก็คือน้ำมันเครื่องที่ไม่ดีสองก็ พวกที่เติมหัวเชื้อเข้าไปด้วย พอมันเกิดความร้อนเกิดอะไรมันไหม้แล้วมันเป็นผนึก เป็นช็อกโกแลตเกาะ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 เนี่ยครับ เกาะแล้วเวลาถ่ายออกแล้วปุ๊บไอ้พวกนี้มันเกาะแน่นอยู่แล้วมันไม่ออกอยู่แล้วครับเวลาถ่าย ไม่ออกอยู่แล้วล่ะครับพวกนี้ มันก็จะค้างอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยครับ ทำยังไงยกฝาล้างอย่างเดียวครับ นี่คือฝาวาล์วเป็นผนึกติดเลยครับนี่ นะครับ
เอาไง ล้างไหมอย่างเงี้ย
สภาพนี้กูเคยเห็นแต่ยกฝาล้างเหรอครับ
ข้างล่างอ่ะ
เนี่ย ก็เปิดอ่างแหละครับ เปิดอ่างออกแล้วก็ยกฝา ล้างแล้วก็แฟลชชิ่งเนี่ย
แฟลชชิงเก่ามาอยู่ใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันไม่ออกนะนี่มันติดอยู่บนนี้แล้วเนี่ย ไอ้น้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกนี่ก็คือมันอยู่ในอ่างอยู่แล้วใช่ไหม ในอ่างส่วนหนึ่งแต่ไอ้พวกนี้มันไม่ออกนะเนี่ย
อันตรายใช่ไหม
เป็นช็อคนี่มันใส่จากน้ำมันเครื่องไม่ดีด้วยมันไหม้แล้วก็พวกเติมหัวเชื้อหัวอะไรอ่ะ เนี่ยพอมันร้อน
เติมแม็ กนาโน
มันไหม้ไม่รู้ว่าจะเติมอะไรแต่พอมันไหม้แล้วมันเกาะผนึกไปเลยเนี่ย ดูเครื่องสภาพข้างนอกใหม่ๆนะ
ย้อมแมว
เวลาเปิดออกมาซื้อรถมือสองอย่างเงี้ย ดูไม่เป็น
เห็นเครื่องใหม่กูว่าเอาใช่ไหม
เห็นข้างนอกใหม่เอามึงว่าข้างนอกใหม่ไหมล่ะเห็นไหมล้างสมัย
ไม่โอ้ตอนแรกผมว่าโอ้ไม่เยี่ยมเลยว่ะเยี่ย
พอเปิดออกมาดูสิประจินฝาวาล์วนี่แข็งไปหมดเลย
อืม
มันไม่เคยเปิดไม่เคยทำ เป็นผนึกเลยเนี่ย เนี่ย ยกฝาล้างอย่างเดียวเลย
สวยงามตามท้องเรื่อง
ถามลูกค้าก่อนแหละครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้ครับให้ดูนี่แหละครับเขาเรียกช็อกโกแลต ไหม้ไปหมด เนี่ยครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ นี่ไปแล้วครับ